ฉันไม่กลัวหรอกนะได้ยินไหม
เฮ้ยฉันไง
ตั้งแต่ปืนพกไปจนถึงปืนใหญ่จะแบบไหนฉันก็ใช้คล่องแล้วแต่คุณเลือกเลย
ขาของฉันพร้อมจะไปแล้วต้องมีการประกอบก่อนนิดหน่อย
นี่คือวันของฉัน
โอ้โหมันดีดีจริงๆ มิราฉันพบกระสุนลูกซอง ไปที่นี่กันเถอะ คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้ มีปืนลูกซองมาสทิฟตรงนี้ มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลห้า มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสี่ เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ยู ultimate พร้อมแล้ว มีโวล เอส เอ็ม จี ตรงนี้อาวุธติดอุปกรณ์ครบ
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่ ฉันไปแล้วนะ
เปิดโดมชิวแล้ว
กำลัง reload
กำลัง reload
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
ฉันถูกน็อก
กำลังยิงระเบิดควัน
กำลังส่ง ไปหลอกเหยื่อเลย
กระโดดผ่านมิติว่าง
มีโดรนพยาบาลนะถ้าคุณต้องการ
กำลัง reload
มี care package กำลัง
เอาไปลูกที่สอง
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
คุณโดนหลอกแล้ว
ฉันไปแล้วนะ
ข่าวร้ายฉันถูกน็อก
เอาไปลูกที่สอง
ใช้โดรนชิวแล้ว
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว มีคนถูกน็อกหนึ่งรายแล้วก็ยังมีเพิ่มอีกกำลังซ่อมความเสียหายของฉัน
ไปหลอกเหยื่อเลย
โอ้โหมันดีจริง
ศัตรูถูกน็อกแล้วสองสามราย
กำลัง reload
กำลัง reload
มี care package กำลังส่ง
ฉันถูกน็อก skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลัง reload
ใช้เหยื่อล่อหลบหนีแล้ว กำลังชาร์จเกราะ
จัดการบอทขนพัสดุแล้ว ฉันกำลังชาร์จเกราะ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ฟังนะฉันกำลังเรียกแพ็กเกจ Lifeline มา เครื่องสร้าง item กำลังกำลังติดตั้งโดรนพยาบาล ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง กำลังยิง ไปเลยพูดทักทายสิศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้วพวกเราควรได้รับคำชมนั่นเป็นรายสุดท้ายแล้วในทีม มีเสบียงเพิ่มเติมอยู่ทางนี้ ฉันมีกุญแจห้องนิรภัยแล้ว
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
<laughs> วันนี้จะเป็นวันของเรา กำลัง reload กำลังชาร์จเกราะ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
สู้ได้สองสามราย โจมตีนั่นน็อกศัตรูไปมากกว่าหนึ่ง
พวกนั้นเล่นฉันแล้วฉันถูกน็อก
โจมตีนั่นน็อก
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
กำลังรักษาขอเวลาเดี๋ยว เอาละทุกคน skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลัง reload เอาไปลูกที่สอง
เอาละทุกคน skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ฉันน็อกศัตรูแล้ว